นี่นะครับ ถ้วยละ2 เมตรเนาะมีข้างหลังนี้ด้วยนะครับ
น้ำยางครับแน่นก็ปีรู้สึกว่าแน่นก็
น้ำยางแน่น
แน่นเนาะ
แน่น
ครับ
ถ้าถามความพึงพอใจที่ปอได้ใจปุ๋ยไว้แล้ว เป็นได้พ้องปอ
โอ้ปุ๋ยนี่แน่นอนอ่ะ
แน่นอนนะครับเนาะ
แน่นอนอ่ะ
สวัสดีครับ ผมวินไทยเอเวอเรสต์นะครับ สาขาอำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย บ้านห้วยสักนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามผลการใช้ปุ๋ย O2 เอเวอเรสต์เนาะปอเนาะครับที่ใช้ ปีที่2นะครับเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับสวนของพ่อแหวง บ้านดอนใต้ ตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ ครับเป็นปีที่2ที่พ่อได้ใช้แล้วนะครับเนาะโอ้โหดูครับในถุงสองแก่น
สองแกนสองต้นนะกะ
ครับสองต้นเนี่ยเนาะ
ต้น ละแกน
ครับดูนะครับทั้งสวนนะครับ ขาวขาวโป๊ะทั้งสวนแล้วลูกบอลมันเนาะบอลเนาะ
ก็นั่นนะ
ดูครับ ดูนะครับ
ได้ร่วมกับปุ๋ยน้ำมาไง
ใจถึงปุ๋ยน้ำถึงปุ๋ยเม็ดนะครับปอเนาะ
ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดเลยกัน
ครับ ครับแต่ปอนี้ ปอเคยได้สูงสุดอะไรครับ ที่ผมได้ใจปุ๋ยนะครับ
ตอนนี้มันก็ได้อยู่ ประมาณ150-60 กิโล
ใช่ปุ๋ย
ก็มันกรีดไหวเนาะ
ครับ
กรีดละ
ครับ
นี่เขามันกรีดตามปกติประมาณตี 3ตี 2ตี 3มาก็ จะออกดีอ่ะ
ครับออกดีครับปีนี้ได้เพิ่มขึ้นกิโลป่ะ
โอ้ วันนี้เปิดนี่มดแล้วมาขายได้500 กว่าโลเนาะ
500 กิโลนะปอเนาะ
ประมาณ500 500 500ปลาย
ครับ ครับขาวโบ๊ะมาเลยปอเนาะ
ตอนนี้นะ
ดูนะครับ ครับ
มันไอ้ คุยน้อย
ครับฝนทุยตัวเองเนาะปอเนาะ
ฝนคุยไป
<laughs> ครับ
ฝนบอกคุยได้ยังไงกะ
ครับถ้าถามความพึงพอใจที่ปอได้ใจปุ๋ยไว้แล้วเป็นได้พ้องปอ
โอ้ปุ๋ยนี่แน่นอนอ่ะ
แน่นอนนะครับเนาะ
แน่นอนอ่ะ
ใจดีนะครับปอเนาะ
จะดีกะ
ครับครับนี่ฮะปลาแนวสวนของปอแหวงนะครับเนาะ ดูนะครับ ทั้งสวนนะครับ ประมาณ10 มีเนาะปอเนาะโอ้โหทั้งสวนนะครับนี่ครับ ฝั่งนู้นนี่นะครับ นี่ครับ ทั้งสวนนะครับ นี่ครับ
นี่ประมาณ8 มีเก็บขายมันได้ขาย3 งวดกันเนาะเที่ย
ครับ ถ้ามีฝนนี่8 มีแล้วเนาะปอเนาะ
หน้าหนาวนี่8 มีแล้ว
ครับ ครับเดี๋ยวยังไงเราจะเข้ามาติดตามสวนพ่อแหวงตำบล ดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายอีกนะครับเนาะเดี๋ยว จะเข้ามาติดตามรอบที่2นะครับเนาะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้เขาก็มาลงพื้นที่นะครับ ติดตามการใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์นะครับ ของปีน้ำหวานนะครับเนาะบ้านสานะมัน
รักษาต้นกล้วยเจ้า
ครับบ้านสาตำบลหนองกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ เป็นแน่ๆของครับได้ใช้ปุ๋ยแล้ว
อ๋อใช้ปุ๋ยตัวนี้ก็ดีอะเจ้า น้ำยางลงดีอะเจ้า
ครับ ก่อนหน้านี้เคยได้แบบนี้ครับ
อ๋อก่อนหน้าไม่เคยได้จะอีกอะ
เดี๋ยวดูน้ำยางนะครับ
เจ้า น้ำยางลงดี
นี่ครับ มันแน่นนี่เนาะมันเนาะ
อันนี้2 มีด
2 มีด นี่ถ้วยเรา2 มีดนะครับ
เจ้า
นี่นะครับ ถ้วยละ2 มีดเนาะมีข้างหลังนี้ก็นะครับ รอบแรกแม่ไปขายได้กี่กิโลครับ
ได้ แต่มันสองสวนเนาะ
ครับ
สวนนี้ได้150 โล
ครับ
สวนบนนั่นได้200ปลายเจ้า
แล้วก่อนหน้านี้ที่จะได้ใจปุ๋ยเอเวอเรสต์นี่ได้หมดเลยครับ
ได้น้อยกว่าเจ้า
มากกว่า
เจ้า
ปริมาณกี่เท่ากันนะครับเนาะ
เจ้ากรีดเท่ากันแต่ได้น้อยกว่า
บอกว่าพอได้ใจปุ๋ยเอเวอเรสต์ขึ้นมานี่มันเพิ่มขึ้นมา
เจ้ามันเพิ่มขึ้นมา
แล้วหน้ายางนี่เป็นยังไงครับ
มัน หน้ายางก็ได้ดีอะเจ้าหน้ายางหนา
ครับ
เปลือกหนาขึ้นมาเจ้า
มาได้เปลี่ยนแค่ต้นนี้ต้นเดียวเนาะแม่เนาะ
เจ้า
ครับต้นอื่นก็สองถ้วยสองถ้วยนะครับเนาะ
เจ้า
ครับดูครับดูรอบๆสวนนะครับ
ถ้าถ้วยเดียวก็เต็มถ้วยได้ถ้วยเนี่ยเจ้า
นะครับ ได้เยอะนะแม่เนาะ
เจ้า
รอบนี้ก็จะได้กี่กิโลครับ
มันก็มันได้นะพอแล้วมันจะได้นักกว่างวดก่อนนะ
ครับ
เจ้างวดก่อนมันที่ใส่ครั้งแรกมันเปิดที่แรกเนาะ
ครับ
มันได้ถ้วยเดียวถ้วยเดียว
ครับ
มาเปิดมากี่ครั้งที่สองนี่มันได้ต้นละสองถ้วยถ้าต้นไหนต้นน้อยมันก็ได้ถ้วยเดียวเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนมันไม่ใช่ได้ที่อี ก่อนก็ที่เราไม่เคยได้ใส่นี่ได้ถ้วยเดียวถ้วยเดียว
รอบนี้น่าจะได้เยอะเนาะ
เจ้า
<laughs> โอเคครับก็เป็นความพึงพอใจนะครับที่ได้ใจปุ๋ยเอเวอเรสต์ไปเนาะ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับแม่
เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับผมกายไทยเอเวอเรสต์ศูนย์อำเภอแม่จันนะครับจังหวัดเชียงราย วันนี้เราก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่เนาะครับมาดู พอสวนเปิ้นเนาะสวนพี่สาวครับ บ้านผาข้าวเปลือกตำบลผาข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวก็ได้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เราไปนะครับเป็นจะได้ของปี
ก็รู้สึกว่า น้ำยางก็ออกดีเนาะ
ครับ
ก็แต่ก่อนนี่เราใส่ ปุ๋ยไปเลยเนาะ แล้วก็อันออกบ่ค่อยดีไหลก็บ่ค่อยดี
ครับ
แล้วก็อัน ได้น้ำยางนักหน่อย
ครับ หน้านี่นิ่มขึ้นก็ไปใจปุ๋ยเอเวอเรสต์เข้าไป
นิ่มอยู่แล้ว
ครับ
อันที่แข็งๆที่เขา กีดังคือๆนั่นน่ะ มันก็นิ่มขึ้นมา
ครับ นิ่มขึ้นมาเนาะ รู้สึกว่า พอก้อนยางครับแน่นก็ปีรู้สึกว่าแน่นก็
น้ำยางแน่น
แน่นเนาะ
แน่น
ครับ
เพิ่มผลผลิต
ครับ จากแต่ก่อนนี่ได้กี่มีดปีที่ประเทศใจปุ๋ยเอเวอเรสต์เข้าไป
แต่ก่อนก็5 มีด6 มีดก็แล้วแต่เขาเนาะ
แต่เอาเนาะครับเนาะ แล้วใจปุ๋ยเอเวอเรสต์เข้าไปแล้วปีได้กี่มีดครับ
ก็เขาก็เก็บอยู่ประมาณ5 มีด
5 มีดกันเนาะ ครับ รู้สึกว่าน้ำยางเพิ่มขึ้นนี่นะครับเนาะ
น้ำยางเพิ่มขึ้น
ครับ เดี๋ยวความพึงพอใจใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ไปเป็นจะได้ของปี
ก็รู้สึกว่าดีแล้วก็มันจะได้อ่ะมันต้นทุนมันก็บ่พอแค่นัก
ครับก็สูงนี่เนาะ ครับ เดี๋ยวขอฝากเกษตรกรหน่อยครับที่เพิ่น
เจ้าไผ่ตีหวานกรีดแล้วน้ำยางไหลไปดีๆหรือว่าหน้ายางเปลือกมันแข็งก็ลองมาทดลองใจปุ๋ยเอเวอเรสต์
ตัวจริงเสียงจริงจากเกษตรกรผู้ใช้จริง อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองที่จะเพิ่มผลผลิตน้ำยางพารา ฟื้นฟูต้นยางเปลือกแข็ง รักษาต้นยางหน้าตาย คิดถึงปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเอเวอเรสเอเวอเรสเอเวอเรสเอเวอร์